สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเล่น chapter 1ในเกม Mini World นะครับ เป็น chapter เสริมเนอะฉันถูกใส่ร้ายนะครับ เมื่อเราเข้ามาเราจะเจอบ้านหลังใหญ่นะครับ โอเคเราก็เข้าบ้านกันเลยนะครับ ซึ่งในตัวบ้านจะมีแท่นนะครับ เป็นแท่นบูชาเนอะคนที่เสียชีวิตไปแล้วมีห้องต่างๆนะครับ แล้วก็ขึ้นบันไดไปนะครับ ก็จะมีห้องเรื่องเล่านะครับให้เราเดินเข้าไป แล้วอ่านข้อความนะครับ อันนี้คือข้อความนะครับที่ผู้ตายได้เขียนเอาไว้นะครับ <coughs> แล้วเราก็ดับไฟครับ แสดงว่าเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว แล้วเราก็ไปหากุญแจครับ ในแต่ละห้องนะ ดูในแต่ละห้องเลย นี่นะครับ เจอกุญแจแล้วครับ แล้วเราก็จะไปเปิดประตูครับ แล้วก็ออกไปที่สวนใหญ่นะครับ เป็นการตายของคนที่สุดท้ายนะครับ คนสุดท้ายเนาะ เราก็จะได้เจอกับสวนที่มีต้นไม้เยอะๆนะครับ เราก็ต้องหายันทั้งหมด4สีนะครับ สีเขียว สีชมพู สีส้ม สีแดงนะครับ ซึ่งในแต่ละที่นั้นจะมียันสีที่แตกต่างกันนะครับ เนื้อเรื่องนี้เราได้มาจากการทำแอนิเมชันนะครับของตัวนิทานไปก่อนหน้านี้แต่เราไม่ได้ลงเราก็เลยเอามาทำเมื่อได้ยันครบทุกสีแล้วนะครับ ที่เราต้องการก็เอาไปใส่ไว้ในแท่นเลยครับ สีส้ม สีเขียว สีแดง และสีชมพูครับ แล้วเราก็เอากุญแจนะครับ มาเอากุญแจที่มีอยู่นะครับไปนี่ครับ เราก็ไปที่ประตูเลยครับ เดินไปที่ประตูเลย นี่นะครับ เราก็เปิดสวิตช์เลยครับ แล้วก็จะจบ chapter 1ฉันถูกใส่ร้าย อันนี้เป็น chapter เสริมนะครับ chapter จริงถูกปล่อยไปแล้ว3 chapter นะครับ chapter 4กำลังพัฒนาอยู่นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ